การไปถึงจุดหมายปลายทางสำหรับใบตอง มันแทบไม่มีความหมาย หากระหว่างทางไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เข้าใจ และหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย พร้อมหรือยังที่จะก้าวออกไป Go!
Corolla Altis. So excited. What's yours?
ตอนนี้ใบตองก็ยังอยู่จังหวัดชลบุรีนะคะใบตองออกมาจากบางแสนกำลังมุ่งหน้าไปพัทยาค่ะ ก็ใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทค่ะ เวลาประมาณ 9:30 นแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้ใบตองมาทำอะไรที่นี่ มาถึงแล้วนะคะ ก็ใบตองขับรถออกจากตัวเมืองพัทยามา ตอนนี้ก็ยังอยู่บริเวณหาดจอมเทียนนะคะ ก็ไม่ไกลจากโรงแรม Ambassador ดังๆเลย ที่นี่นะคะคลับลุงชัดใบตองมาทำอะไร ตามมา เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ ที่นี่นะคะเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นได้เลยค่ะว่ามีอุปกรณ์กีฬาทางน้ำเยอะแยะมากมายเลยนะคะไปต่อที่คลับลุงชัดซึ่งคลับลุงชัดนะคะ ก็เป็นคลับที่เปิดเอาไว้นะคะสำหรับผู้ที่ชอบเล่นกีฬาทางน้ำแบบ extreme นั่นเองค่ะคลับลุงชัดนะคะ ก็มีลุงชัดเป็นเจ้าของค่ะถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะเล่นกีฬาทางน้ำแบบ extreme นะคะ ก็ติดต่อมาที่คลับลุงชัดได้เลยค่ะ หาดจอมเทียนพัทยา ซึ่งวันนี้ใบตองจะมาเล่น windsurf <laughs> กีฬา windsurf นี่นะคะ เข้ามาที่ไทยครั้งแรกค่ะ ก็ที่นี่เลยหาดจอมเทียนพัทยานะคะ แต่เดิมค่ะเขาใช้ชื่อว่าชมรมกระดานโต้คลื่นมีใบแต่ตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ เป็นสมาคม windsurf แห่งประเทศไทยใบตองเล่นไม่เป็นค่ะ เดี๋ยวจะมีคุณครูนะคะ มาคอยสอนค่ะ ว่าวันนี้ใบตองจะเล่นได้ไม่ได้ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะก็คือพี่ป๊อปค่ะ อดีต windsurf ทีมชาติไทยวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากพี่ป๊อปนะคะ จะมาสอนวิธีการเล่นอย่างหนูนี่เล่นได้
ได้แน่นอนครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นชุดสำหรับใช้ฝึกหัดโดยเฉพาะชิ้นแรกนะครับคือส่วนของบอร์ด
ครับ
ส่วนที่สำคัญคือส่วนที่เป็น centerboard ตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยคือฟินมีไว้สำหรับให้ windsurf เนี่ยสามารถวิ่งเป็นเส้นตรง
อ๋อ
เวลาเราเล่นเนี่ยดึง centerboard ลง
ครับ
มันจะมีลักษณะแบบนี้
อืม
นะครับ ส่วนด้านนี้คือส่วนหัว ด้านนี้คือส่วนท้าย
ค่ะ
นะครับ เวลา windsurf วิ่งไปเนี่ยต้องเอาหัวไปก่อนเสมอ ส่วนใบจะประกอบไปด้วยเสานะครับ
อืม
ส่วนบูมคือที่จับให้ใบตั้งกินลม เวลาใบมันกินลมปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
หัวบูมเนี่ยมันจะไปทางด้านหัวเรือ
อ๋อมันต้องชี้ไปทางนี้โอเค
ใช่ ฮะนี่คือเชือกดึงใบ
ค่ะ
ใช้สำหรับดึงใบขึ้นมาให้มันตั้งขึ้น
ขึ้นเรือมาจับเชือกก่อนเพื่อที่จะสาวใบเรือขึ้นมาถูกไหมคะจากนั้นเราก็ค่อยๆพยุงตัวขึ้นย่อตัวลงเพื่อที่จะดึงใบเรือขึ้น ถ้าใบตองอยากจะพุ่งไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะไม่ใช้คำว่าซ้ายหรือขวาใช้คำว่าเลี้ยวเข้าหาลมเลี้ยวตามลมจะให้หัวเรือเลี้ยวตามลมเนี่ยเอ็นเสาไปข้างหน้าหัวเรือเนี่ยจะเลี้ยวตามลมไปนะเราได้แล้วเราก็ตั้งกลับ
จ้ะ ค่ะ ตั้งกับ
เข้าหาลมเนี่ยวิธีการนะครับ
ค่ะ
กดท้ายใบไปด้านหลังหัวเรือเนี่ยจะเลี้ยวเข้าหาลมเราได้ทิศทางที่เราจะไป
แล้วเราก็ดึงกลับมา
ดึงกลับมาตั้งที่ในตำแหน่งตรงบางทีเราอาจจะต้องงอแขนบ้างยืดแขนบ้างนะครับเพื่อที่จะช่วยในการทรงตัวของเราเองเราถือไม่ไหวเนี่ยก็ปล่อยมือหลังลมก็จะพัดใบไป
อ๋อ ค่ะ คิดว่าใบตองพร้อมที่จะลงน้ำได้หรือยังคะ
เหลืออีกอย่างหนึ่งต้องไปใส่ชูชีพก่อน
ค่ะ โอเค เดี๋ยวใบตองจะไปใส่ชูชีพแล้วเดี๋ยวลงน้ำกันค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะมีครูบิ้นนะคะเป็นคุณครูที่จะคอยช่วยเหลือใบตองตอนที่อยู่ในน้ำนะคะใบตองจะไม่หายไปค่ะใบตองตายยากค่ะโอเค ไปค่ะพร้อมลงน้ำแล้วลุย
สภาพเนี้ยถ้าทางแบบว่ายากหน่อยมันเป็นช่วงที่มีคลื่นค่อนข้างเยอะจริงๆการเรียน windsurf เนี่ยต้องเรียนในวันที่น้ำเรียบๆหน่อย นะแล้วมันจะง่ายมากเลย
ใบตองเล่นได้นะคะ <laughs> แต่บอกก่อนเลยว่าตอนนี้มือกับขานี่สั่นไปหมดแล้วค่ะขึ้นบอร์ดครั้งแรก ร่วง <laughs> จนครูบอกว่าใจเย็นใจเย็นใจโอเคครูช่วงวินาทีนึงอะแบบว่าใบตองสามารถยืนอยู่บนบอร์ดได้แล้วก็ แถตัวออกไปข้างหน้าได้ประมาณ2 มิลอะแล้วก็ร่วง แต่ทำได้อะถือว่าเป้าที่ตั้งไว้วันนี้ว่าจะเล่น windsurf ให้ได้น่ะก็ทำสำเร็จแล้ว เหนื่อยค่ะ ปวดขาโอเคค่ะไป ก็พักจากเล่นกีฬา windsurf นะคะตรงเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เนี่ยก็มีน้ำเย็นๆวันนี้เนี่ยใบตองมุ่งมาทางสาย extreme ขนาดนี้ไม่หมดแค่นี้แน่นอนเดี๋ยวรอดูว่าใบตองจะไปเล่นอะไรต่อนะคะเดี๋ยวขอพักก่อน มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ใบตองก็อยู่ที่สัตหีบค่ะ ตรงอ่าวดงตาลนะคะ ศูนย์สมุทรกีฬานั่นเอง เห็นด้านหลังแล้วใช่ไหมคะว่าใบตองมาทำอะไรต่อ ลุยกันเลย ตอนนี้นะคะ คุณครูของตองเนี่ยก็ยกเรือขึ้นมาบนแท่นแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการสอนค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ท่านั่งต้องนั่งยังไงแล้ววิธีการบังคับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณครูมนัสเนี่ยเป็นอดีตทีมชาติ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็ผันตัวเองมาเป็นโค้ชงั้นให้คุณครูมนัสเริ่มเลย
ก็เดี๋ยวจะมีเป็นครูพี่เลี้ยงนะครับเดี๋ยวให้ทำให้ดูหนึ่งรอบ
ครับผม
นั่งค่อนข้างจะเจ็บตัวนิดนึง แล้วก็จะมีสายกลางลำนี่เขาเรียกสายรัดเท้า
ครับ
นี่ก็คือด้ามต่อพังงา คือเหมือนที่ต่อหางเสือแหละ ก็จะใช้มือที่อยู่ข้างหลังเห็นไหมคอยดันดัน
ครับ
พอดันปุ๊บหัวเรือก็จะหมุน พอเราดึงปุ๊บหัวเรือก็จะหมุนลงเห็นไหม
อ๋อ
หางเสือเป็นตัวบังคับ แล้วก็จะมีที่ดึงใบ
ค่ะ
สำหรับเป็นการปรับแต่งใบเข้าออกเฉยๆ การเล่นเรือใบเนี่ยเราต้องดูว่าลมมาทางไหนก่อน
ค่ะ
อันดับแรกเลยเราก็สังเกตจากใบเรือเห็นไหม
ค่ะอันแรกคือโอเคทวนลม
ขาทวนลม ลองดึงทวนลมนะ
ก็คือ
ขาที่หนึ่งทวนลม
มุ่งเข้าหาลมไปเลย
ใช่อันที่สองก็ขวางลมก็ปล่อยใบประมาณ45เห็นไหมครับใบนี้จะออกมานะเห็นไหมทิศทางเราก็เริ่มเปลี่ยนแล้วและอันสุดท้ายตามลม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าลมมาจากข้างหลังเราใช่ไหม
ก็ปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลยเห็นไหมครับมันก็จะวิ่งเหมือนวิ่งกลับบ้าน เรียนรู้การกลับใบอีกนิดนึงคืออันนี้เรียกกลับขวากลับซ้ายแค่นั้นวิธีการกลับใบนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ดึงใบเข้ามาปุ๊บเราดันหางเสือปุ๊บหัวเรือก็จะเปลี่ยนทิศทางแล้วแล้วเราก้มปุ๊บนะครับ
ค่ะ แล้วก็ย้ายไปนั่งฝั่งโน้น
ย้ายไปนั่งแล้วก็เปลี่ยนมือ
ค่ะโอเคหลักๆก็มีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวใบตองจะสาธิตให้ดูนะคะ
ดึงไปเรื่อยๆดึงไป ค่อยส่ง
อันนี้คืออะไรคะ
เขาเรียก decker board
Decker board
มันป้องกันการเซของเรือ พอทวนลมก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยทวนลมให้ รู้กันว่ามันเป็น
ก็อุปกรณ์จะมีอยู่ประมาณนี้หลักๆก็จะคือจะเป็นเชือกที่ไว้บังคับใบนะคะแล้วก็หางเสือที่เป็นคันอันนี้ก็ห้ามปล่อยโอเค
ประมาณนี้ ใช่ โอเคครับ
เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะใบตองขอไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวลงน้ำกัน เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ใบตองเตรียมพร้อมที่จะลงแล้ว แต่ก่อนอื่นขอพูดถึงเรือใบนิดนึงค่ะ มันเกิดขึ้นมานะคะ ในยุคสมัยที่เป็นอียิปต์โบราณเลยค่ะ ในยุคนั้นนะคะ ใช้เรือใบนี่แหละค่ะ ขนส่งสินค้า อันนี้นะคะก็เป็นเรือใบประเภทเลเซอร์ที่นิยมใช้กันนะคะ เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายสะดวกขนาดเล็กนะคะ นี่น้องบลูค่ะ ทีมชาติของประเทศไทยปีนี้ โอเคพร้อมลงค่ะ เดี๋ยวใส่ชูชีพแล้วเดี๋ยวไปเล่นเรือใบหารักสักที ที่รัดแน่นนี่ไม่ได้กลัวอะไรนะคะ มีน้องเขาคอยช่วยอยู่ แต่น้องเขาน่าจะเชื่อเลยใบมากกว่าเชื่อตอง ใบตองก็ออกมาจากฝั่งสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ยืมพลังงานธรรมชาติอย่างหนึ่งมาใช้ค่ะนั่นก็คือพลังงานลม แต่เขาจะไม่มาบอกตรงๆนะ เขาจะบอกผ่านค่ะไม่ว่าจะเป็นธงปลิวผมเขาขี้อายนิดหน่อยค่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวค่อยๆไปทำความรู้จักกับเขาแล้วกัน สัมผัสกับธรรมชาติแบบตรงๆแบบนี้ ไม่มีกฎเกณฑ์ดี สนุก ก็เล่นกันออกมาไกลพอสมควรเลยนะคะ แต่ใบตองมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะ สังเกตที่ใบเรือนะจ๊ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของแต่ละเรือแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่อย่างอันนี้นะคะ ก็เป็นเรือเลเซอร์เห็นดอกดาวกระจายข้างบนไหมคะนี่คือสัญลักษณ์ของเลเซอร์นะจ๊ะ ส่วนข้างบนที่เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ ก็เป็นประเภทของผู้หญิงขับแต่ถ้าผู้ชายไม่มีนะคะ วันนี้ได้เล่นทั้ง windsurf แล้วก็เรือใบนะคะ มีความแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแต่ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของร่างกายด้วย ซึ่งใบตองว่ามันก็สนุกแล้วก็ท้าทายไปคนละแบบกันนะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะใบตองว่า windsurf เหมือนมอเตอร์ไซค์ ส่วนเรือใบนี่เหมือนรถยนต์นะคะ มีความยากง่ายต่างกัน เราก็ต้องเรียนรู้กันไป แต่วันนี้ที่แน่ๆค่ะใบตองได้รู้จักเพื่อนใหม่ค่ะ นั่นก็คือสายลม จุดหมายปลายทางค่ะ ยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหน ยังคงเป็นภาคตะวันออกเหมือนเดิมแต่อย่าลืมนะคะ หากชีวิตการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย 1 2 3 Go ไปแล้ว ขอไปรู้จักเพื่อนใหม่ให้สนิทกว่านี้ก่อน ไปเลย